สัมมนาพรรคเพื่อไทย เพื่อปลุกใจเป็นหนึ่งเดียว สามัคคีพร้อมกลมเกลียว สร้างโอกาสเพื่อคนไทย การสัมมนาพรรคของพรรคเพื่อไทยที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ นั่งรถไฟขบวนเดียวกันครับ บุคลากรทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่งจากหัวลำโพงรถไฟไปที่สถานีหัวหิน พร้อมเพรียงกันครับ มีกรรมการบริหารพรรคตั้งแต่หัวหน้าพรรคมีสสมีบุคลากรทางการเมือง สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร และบุคลากรทางการเมืองทุกๆคนของพรรคนั่งไปด้วยกัน ไปสัมมนาครั้งนี้ครับ หลายปีแล้วที่ไม่เคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้ วันนี้พร้อมเพรียงกันอย่างยิ่ง ไปถึงมีการเปิดพิธีการสัมมนาพรรคโดยหัวหน้าพรรคคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นก็มีอดีตนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน ได้ขึ้นกล่าวแสดงความคิดเห็น และไฮไลท์ของงานอยู่ที่อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยรักไทย ท่านหนึ่งที่ทุกคนที่ไปร่วมสัมมนาใจจดใจจ่ออยากฟังท่าน คืออดีตนายกรัฐมนตรี ท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร ได้บรรยายได้ฟังกันอย่างจุใจ สร้างพลังปลุกจิตสำนึกของความเป็นเพื่อไทย ความเป็นไทยรักไทยและความเป็นพรรคพลังประชาชนในอดีตพลิกฟื้นขึ้นมา ได้ทั้งความรู้ทางด้านการเมืองเศรษฐกิจการต่างประเทศ และเรื่องอื่นๆ ตอบคำถามที่สมาชิกได้สอบถาม เป็นความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับของพรรคเพื่อไทย ที่จะสร้างโอกาสต่างๆ ในฐานะที่เป็นผู้บริหารของรัฐบาลชุดปัจจุบัน สร้างโอกาสให้คนไทยได้มีโอกาสทัดเทียมกัน คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยก็จะไปอาศัยที่สาธารณะ ซึ่งเป็นของรัฐเช่นที่รถไฟมาสร้างคอนโดมิเนียมให้แก่ประชาชน อย่างน้อยหนึ่งล้านครอบครัวครับ ได้มีที่อยู่อาศัยทำงานใหม่ๆ แล้วก็ได้มีคอนโดอยู่มีอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ครบที่ทันสมัยผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทอย่างนี้เป็นต้นครับ โอกาสต่างๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนทำให้หัวใจของพรรคเพื่อไทยฮึกเหิมครับ เรามีความมั่นใจว่าถ้าพรรคเพื่อไทยฮึกเหิมพรรคร่วมรัฐบาลร่วมจิตร่วมใจจะปฏิบัติตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภา การบริหารราชการแผ่นดินก็จะไปไปสู่ความประสบความสำเร็จครับนี่คือจิตใจเพื่อสาธารณะนี่คือจิตใจเพื่อบ้านเพื่อเมืองของพรรคเพื่อไทย สัมมนาพรรคเพื่อไทย เพื่อปลุกใจเป็นหนึ่งเดียว สามัคคีพร้อมกลมเกลียวสร้างโอกาส เพื่อคนไทยครับ ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ